จัด เอาดี
เออเอาคุณเหรอ
จังหวัดตราด
เฮ้ย เราช้างเลยเออคดีกันอะไร
เอาพอทั้งคู่เลยช้า เซียนสาสามวิชา
อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้พบกับโซเชียลแคม
เจาะเชียงสัน
เจ้าเฉียง เจ้าเฉียงจัดชามเอ้า
ชนะ ใคร ยังไม่ได้ไปแข่งอะไรเลยชนะแล้ว เช็คโจชียาจัน
พี่เช็คพี่เช็ค พี่เช็คชื่อ
ชื่อชี่ชาชอน
จ่าชอน จ่าชอน
อันนี้ครับ ของคือ นายเฮียหักฮาหี คือเฮนฮือฮุก ผมมา หัก เฮียเฮหิหัก เดี๋ยวเฮียโนเฮียเฮีย เทคโนโลยีนะโฮเย
แม่งแล้วเสียงจอเลยมันแล้วเสียงไม่เหมือนในอ่างอ่ะ
เอ็กโฮฮี ฮาโนเฮียงฮันฮาม ฮันฮะ เฮงโฮฮีฮานฮาเฮ เฮอือ ฮูฮาฮี เกาเกาฮาฮงฮัน ครับ
แล้วอีกอะ อ๋องอื้อ งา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 งะ เงี้ยคือหวาน
จัง
เอองา ลงเงียงก้าคือเงางางะเอ้ยครับ เรียนโปรแกรมหากา
ดูปาก
เอ็กโนอีอาร์เออาร์อาร์ กันนะ เทคโนโลยีการเกษตรครับ อีเทคคือก้งฮะ
อัน
สวัสดีครับ น้องชื่อลุยไรลูกหลี
ลูกลี ลูกลี
เล่นที่รถ มาจากโรงเรียนเบญจมะราชวิทย์จังหวัดราชบุรีครับ โปรแกรมวิชา เทคโนโลยีการเลี้ยงสัตว์น้ำ
ดูลิ้นแต่ละคน
นะ เทคโนโลยีการเรียนครับ เรียนไป
ตับอ่ะ
สวัสดีตั้ม
น้องตื้อ
น้องตื้อ
นายกิตราตัตวินชื่อเล่นชื่อตอย
น้องชื่อตาย
การน่ะ
อ่ะ
ตอย
โตแตมวิ่งปลา โตเตียงตัดน้ำคณะเทคโนโลยีการเกษตรครับ พี่เต๊กเจอพี่เมก
ตลอดเวลา เดินเดินมายิ้มครับ คือยิ้มอย่างเงี้ยคิ้วแม่งตก คิ้วตกตลอดเลย มึงเคยดีใจมีความรู้สึกดีใจไหม อ่ะงงงู
อ่ะเร็วเร็วเร็วงองู
งานงานนี้ก็
เดี๋ยวมันให้ทั้งงองูทั้งงออ่างนะ
งงงู
งองือ งานงาน
มา มาได้ได้ได้มามาคนอื่นเขาพูดหมด อย่างนี้เน็ตเอา
งานนี้เงิน
ชื่อชื่อใหม่กูว่าเหมาะกับมึงอะยังหงิดเงงอ่ะ
งงงานงงเงีย
ชื่อเล่นชื่อเล่น
เดี๋ยว
งงงงงง
เงี้ย
ตอนเข้าช้อให้มันใส่ปลามา
ให้ให้ใส่ทุกวัน
ใส่ทุกวัน
งง
ปลาหายปรับตัวร้อย
นี่จะบ้าคำ
เฮ้ยขาเดี๋ยวไม่ได้เรียน
ฮะ
เดี๋ยวไม่ได้เรียน
ปลาหายเดี๋ยวให้สากรไปจับ
อ๋อ
ปลาจับปลา
เออ
งงเงียงงง
เก่ง
ง
ไปฆ่าตัวเนี้ย
งงงง
งงเงี้ย งงเงี้ยมีงา
พอแล้วไป
งงเงียงงเงีย
พอแล้ว
นะ
งงงเงียง
มึงไม่พูดแล้วเลย
พี่พี่ชื่ออะไร
นี่ไงคือนี่ย